อ่ะสวัสดีครับขุนพลน้อย
สวัสดีครับผมขุนพลน้อย ส.สมหมาย
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้จบยกไหนฮะ
ยกสองครับ
ยกสองยกแรกเป็นไงบ้างฮะเล่าลูกเกมให้ฟังหน่อย
ครับ ยกแรกก็ เดินไปเรื่อยๆครับ ดูเกมก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ
ดูไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เห็นช่องหูน้องเขาหลวมก็เลยออกหมัดไปครับ
แล้วเป็นไงบ้างยกแรก
ยกแรกก็ได้หนึ่งนับครับผมครับ
พอมายกที่สองคิดว่าเกมมันจะจบเร็วแบบนี้ไหม
ก็คิดว่าน้องเขาโดนหมัดไม่ได้ครับก็คิดอยู่ในใจว่า 60% นี้ต้องน็อกแน่นอนครับ
หมัดนั้นนี่เต็มเต็มแรงเลยไหม
เต็มครับเต็มเต็มครับ
เป็นไงพอกรรมการบวกตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โล่งไปเลยครับ <laughs> ครับรู้สึกว่าโล่งออกไปเลยครับ
ที่บอกว่าโล่งเนี่ยมันกดดันเรื่องอะไรครับ
เพราะว่ากดดันหลายอย่างครับเพราะว่า เรามาชก5 ครั้งแล้วนี่ก็เป็นครั้งที่6แล้วก็น้องเขา มาชกเป็นครั้งแรกเรากลัวว่าจะพลาดนะครับ
อืม ครับผมแล้วก็ครั้งนี้นี่ได้โบนัสด้วย
ได้โบนัสด้วยครับ
นี่เราได้โบนัสมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
นี่เป็นครั้งที่3ครับ
โอ้โห
ก็ส่วนหนึ่งก็ไว้จ่ายในครอบครัวให้พ่อแม่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกชายครับ3 คนครับ
พูดถึงค่ายมวยหน่อยได้ไหม
เรื่องเรี่ยวแรงเป็นไงฮะไฟนี้
เรี่ยวแรงเต็มที่ครับเพราะว่าได้น้องๆทางค่าย น้องเพชรนาเคียนแล้วก็ สิริโชค หลายคนครับช่วย ซ้อมครับ
ไฟนี้ซออยากขอบคุณใครบ้างครับ
อืม
ครับผมก็ขอขอบคุณ ลูกพี่สอสมหมายขอบคุณเจ๊กฐินครับขอบคุณลูกพี่กรุงเทคโนครับแล้วก็อีกหลายคนครับที่ไม่ได้เอ่ยนามครับต้องขอขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนผมมาตลอดครับ
ฝาก